กันนะครับ อยู่กับผมเองในเกม Backroom ยังไงดีมันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรวะ เกี่ยวกับเรื่องราวของ Backroom ซึ่งเรื่องราวของ Backroom เนี่ยมันยาวมาก <laughs> มันเรื่องราวของการที่เราเนี่ย noclip แล้วตกไปในที่ที่ไม่ถูกต้อง แล้วเราจะมาอยู่ที่ Backroom แล้วก็จะมาโผล่เนี่ยที่ชั้นเนี่ยแหละไอ้สีเหลืองๆโอเค คลิปนี้ผมจะมาเล่นเล่นๆนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นแบบ เอาความน่ากลัว <laughs> ขึ้นมาเป็นเครื่องผีเลยโหลดมา no clipping กำลัง no clip นะฮะ เฮ้ย โอเค เกมนี้ผมไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะ แต่การหันหน้าของเกมนี้นั้นแย่มากเอาตรงๆกูเล่นยังไงเนี่ยไอสัตว์ มันห้อง The Backroom นี่นา หันหน้าอย่างนี้คอหักเลยไหมนั่นน่ะ เฮ้ยบุกไปไหนวะเนี่ย
Helikopter, helikopter.
กูอยากตาย กูอยากตายเป็นอย่างนี้แหละ คือว่าไม่ว่างนะไปสอบมานะทุกคนซึ่งกูเกลียดการสอบมากครับทุกคน ไอ้เหี้ยห้องตันนี่กูไปไหนนี้ไอ้เกม
Helikopter, helikopter.
กูเหี้ยอะไรวะเนี่ยโคตรถูดโคตรถูดพูดจริงๆโคตรถูดเนี่ยเอาห้องนี้เอาห้องอื่นด้วยเพื่อผมหลงใน Backroom อะอันนี้คือชั้นที่น่าจะชั้นที่หนึ่งนะจริงน่าจะเป็นห้องฝึกสอนเฮ้ยชั้นที่ศูนย์เนี่ยที่ศูนย์เท่าที่จำได้ไม่ได้อันนี้น่าจะห้องเกิดเราใช่ไหมวะเออน่าจะใช่นะกูต้องไปไหนนี่ลืมไปแล้วนะนี่และไอ้ตายนี่คือยังไงทำไมมันว่างเปล่าแปลกๆวะแล้วกูก็ยังคงเล่นเป็นเฮลิคอปเตอร์เอาเปิดเพลงเฮลิคอปเตอร์ไปเลย <laughs> กูอยากตาย ผมว่าลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเถอะแม่ง เป็นเกมที่เน้นฮามั้ง มั้งนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนที่ปรับ setting นะฮะ เออ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะมีโหมด อันนี้ โหมดฟรี มันยังไง เกมมันก็เล่นฟรีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ โอ้หันหน้าช้าขึ้นเยอะเลย เชื่อกูดิ เอ้ย หันหน้าแบบ <laughs> ปรับใหม่ปรับใหม่ setting ถ้าปรับสูงสุดมันจะเป็นไง มันยังไงอะ อินเกิดเครดิต อะไรวะเนี่ย เกมเนี้ย ลองใหม่ลองใหม่ ถ้าปรับสูงสุดมันจะเป็นยังไงวะ เตรียมฟิงแล้วกู <laughs> กูเฮลิคอปเตอร์ <laughs> เฮลิคอปเตอร์ <laughs> กูดูว่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตาย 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 กู ทุกคนครับ ผมว่าเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ มนุษย์เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับทุกคนดังนั้น ก็ คลิปนี้นะครับขอจบอย่างนี้ ผมเดินเล่นไม่ได้ไม่กี่ก้าวนะครับเดินมั่วๆแล้วก็เจอเฮลิคอปเตอร์ไป ซึ่งผมคิดว่าเป็นเกมที่ ก็ สนุกดี <laughs> แล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่คุณดูอยู่มาจนจบนะครับมา แล้วก็คลิปนี้นะครับก็อะไรเนี่ย post for on for fun with the fam name ออกโอเค มันเป็นคลิปที่ผมทำมาเล่นๆเนื่องจากไม่มีคลิปลงในช่องแล้วนะครับ ซึ่งผมจะเล่นเกมอื่นบ้างที่ไม่ใช่เกมแมวตูดๆนั่นแล้วนะครับ ผมขี้เกียจเล่นแล้ว เพราะกูก็ไม่มีอะไรจะเล่นเหมือนกันนะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ย แบบไอ้เชี่ยตีกับพระเจ้าฝ่ามือจะตีไปทำไมวะ เนี่ยได้แพลทินัม ปุ่มปุ๊บได้ตัวกากอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีมาเอ ตัวมันได้ตัวโกง